ต่อไปค่ะตะลุมบอลอย่างที่พี่มนต์อ่านหัวข้อข่าวไปนะทันหุ้น mai ค่ะวันนี้เราจะพูดคุยนะคะกับผู้บริหารค่ะคุณธีรวัตรอมรธาตรีกรรมการผู้จัดการจากบริษัทบางกอกชีทเม็ททัลจำกัดมหาชนหรือว่า
ค่ะ
BM นั่นเองค่ะในหัวข้อนะคะในส่วนของตัว
ค่ะ
BM นะคะส่งออกโตเท่าตัวเลยบาทอ่อนหนุนมาจิ้นฟูค่ะเดี๋ยวมาฟังกันหน่อยว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ยอดส่งออกเป็นอย่างไรแล้วแผนต่อจากนี้นะคะมีแผนอย่างไรบ้างนะคะเราจะพูดคุยกับผู้บริหารกันค่ะ
ค่ะ อ่า
ตอนนี้เชื่อว่าผู้บริหารน่าจะ อยู่ในซูมแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตต้อนรับทางผู้บริหารเลยนะคะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณบอลครับ
ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเค อาจารย์ได้ยินบอลกับพี่มนต์ชัดเจนนะคะ
ครับได้ยินชัดเจนนะครับทั้งสองท่านเลยครับ
ค่ะโอเคอันดับแรกค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทางผู้บริหารแนะนำก่อนว่า
ค่ะ
BM ของเราประกอบธุรกิจอะไรบ้างคะ
ในเบื้องต้นนะครับก็ขอที่จะ แนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะครับอาจจะผมมีลิงก์เข้าไปไม่ทราบว่าจะใช้ลิงก์เปิดให้ดู
ค่ะ
เป็นวิดีโอประมาณ 6-7 นาทีหรือให้ผมบรรยายไปเลย
บรรยายเลยค่ะอาจารย์บรรยาย
บรรยาย
นะครับ
ได้เลยค่ะ
บางกอกชีทเมทัลจำกัดมหาชนเนี่ยก่อตั้งมาเมื่อปี 1995 ตอนนี้ก็28 ปีแล้วครับธุรกิจเริ่มต้นแรกเริ่มเดิมทีแล้วก็เป็นพวกรางร้อยสายไฟที่เราเรียกไปไอ
อืม
wire way ที่ไม่ใช่ไม่ได้เดอร์นะครับตู้โลหะต่างๆนะครับในเบื้องต้นจากนั้นเราขยายธุรกิจเป็นสินค้าหมวดที่2คือตู้สวิตช์บอร์ด
ค่ะ อืม
คือแทนที่จะเป็นตู้โลหะเปล่าๆก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าใส่ลงไป
ค่ะ
ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็มันมีการขยายตัวในด้านงานสื่อสารในประเทศไทยก็ผลิตพวกตู้สื่อสาร
ค่ะ
นะครับตู้แหลก19 นิ้วทุกประเภทนะครับ จนปัจจุบันนี้เราทำพวกกลุ่ม Data Center กลุ่มนี้ก็เป็นสินค้าส่วนใหญ่ก็ขายให้กับกลุ่มผู้รับเหมา
ค่ะ
อืม
กับ B2B เล็กน้อยหลังจากนั้นก็มีการขยายตัวด้านเศรษฐกิจของประเทศไทยมีการขยายโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์ขยาย สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับขยายสนามบินรถไฟฟ้านะครับ BM เองก็ขยับมาทำเกี่ยวเรื่องเครื่องมือเครื่องจักรกล
ค่ะ
อืม
นะครับโดยมีการทำชิ้นส่วนเกี่ยวกับกลต่างๆจึงเกิดสินค้ากลุ่มที่เราเรียกว่างานเชื่อมที่ต้องการความละเอียดความแม่นยำสูงที่เกี่ยวกับเครื่องจักรกลนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับจากตรงนี้นั่นเองเราก็ทำให้เรามีการลงทุนเกี่ยวเรื่องเครื่องจักรบางอย่างก็จึงมีการทำชิ้นส่วนโลหะการปั๊มชิ้นส่วนขึ้นรูปต่างๆก็ไป supply ให้กับกลุ่มแสงกลุ่มก่อสร้างนะครับในการผลิตจากกลการเกษตรทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับกลุ่มนี้โตขึ้นมาพอระยะหลังๆเนี่ยเราก็มองว่าไอ้สินค้าของเราเนี่ยนะขยายเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมอื่นๆ
อืม
มากขึ้นเรื่อยๆเช่นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ของคนทั่วไปที่อยู่อาศัยนะครับก็จึงผลิตกลุ่มเฟอร์นิเจอร์ที่เราเรียก
ค่ะ
อืม
เฟอร์นิเจอร์ไฮบริดทั้งหลายประกอบด้วยงานโลหะงาน
ค่ะ
ไม้งานกระจกอะไรเข้าไปกลุ่มนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหลักอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำให้ BM เจริญเติบโตเป็นอย่างยิ่งในส่วนของการส่งออกนะครับ
ค่ะค่ะ
นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยเราเองก็ยังพัฒนาไปสู่กลุ่มสินค้าที่เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า EV พวกกลุ่ม EV ทั้งหลายนะครับโดย
ค่ะ
EV BM ได้ผลิตในเรื่องของตุ๊กๆไฟฟ้านะครับอาจจะยังไม่มียอดขายมากในเวลานี้แต่ทิศทางก็คิดว่าจะดีต่อไปแต่องค์ประกอบของ
ค่ะ
EV คือตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย BM เองก็ได้รับออเดอร์ ตัวนี้ไม่อยู่ในประมาณการที่เราประมาณการไว้ต้นปีนะครับแต่ก็มันมีออเดอร์เริ่มขยับขึ้นมานะครับก็เป็นทิศทางที่ดีของ
อืม ค่ะ
BM อันนี้โดยภาพรวมของ BM นะครับโดยสรุปว่า
ค่ะ
BM เองจะมีสินค้าอยู่2ภาคส่วนใหญ่ๆเอางี้แล้วกันนะภาคส่วนหนึ่งที่หนึ่งเราเรียกว่า Contractor Cluster คือขายให้กลุ่มผู้รับเหมางานระบบ
ค่ะค่ะ
ไฟฟ้าหลายอีกภาคส่วนหนึ่งกลุ่ม B2B คือทำพวกชิ้นส่วน supply ให้โรงงานอุตสาหกรรมผลิตเครื่องมือเครื่องจักรกลต่างๆนะครับซึ่งใน B2B เนี่ยยังมีเกี่ยวเรื่อง B2C ก็มาเกี่ยวข้องด้วยคือการที่จะผลิตสินค้าสำเร็จรูปของเราจำหน่ายให้กับพวก customer ทั่วไปโดยเฉพาะเราไปจำหน่ายไปยังส่วนของภาคครัวเรือนนะครับพวกเฟอร์นิเจอร์โลหะทั้งหลายนั่นเองนะครับอันนี้โดยภาพรวมข้อมูลเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคทีนี้มุมมองในส่วนของครึ่งปีหลังหน่อยค่ะอาจารย์มองทิศทางการเติบโตเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้มีการพูดถึงส่งออกด้วยส่งออกเป็นยังไงบ้างคะโตดีหรือไม่อย่างไร
ค่ะ
ก็ ในเรื่องของการส่งออกเนี่ยถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะปีที่แล้วเรายังจำได้นะฮะ
ค่ะ
ว่าเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไม่มีตู้คอนเทนเนอร์บ้างใช่ไหมครับเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
เที่ยวเรือบ้างเรื่องที่ขายแม้ว่าค่า freight จะสูงขึ้นมากแต่ที่มีการที่ใช้ปรับลดลงอาจจะไม่เท่าเดิมแต่เนื่องจากผมเชื่อว่าเรื่องค่า cost ตัวเนี้ยทั่วโลกเริ่มคุ้นชินนะครับการส่งอย่างต่อเนื่องก็กลับมาใหม่ก็ทำให้ยอดส่งออกปีนี้ณวันนี้เนี่ยเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะวันเดียวกันนี้นะฮะ
อืม
ค่ะ
เราโตขึ้นมานะ โดยภาพรวมเนี่ยก็คือมูลค่าที่เราประมาณการไว้เนี่ยเราได้มา 70% แล้วนี่มาเดือน6เดือน7
ค่ะ
ค่ะ
ของที่ตั้งไว้แม้จะเขาแกเรียกจะเห็นว่ามันโตขึ้นมาเยอะ
อืม
อืม
นะครับอันนี้ของส่งออกนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะนะคะโดยส่วนใหญ่ส่งออกนี่เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะที่ส่งออกแล้วส่งออกไปไหนบ้างคะ
ตอนนี้สินค้าตัวหลักที่เราส่งออกเพียงตัวเดียวคือ Industrial Rack นะครับส่งไปยังห้าง
ค่ะ
Costco ที่สหรัฐอเมริกา
อืม
นะครับอันนี้คือตัวสินค้าเพียงตัวเดียวนะครับก็
อืม
ค่ะ
คาดว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยประมาณการยอดขายปีนี้เราน่าจะทำทะลุ 400 ล้านเฉพาะสินค้าตัวเดียว
ค่ะโอ้
นะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
ค่ะ
BM เองก็เลยมีการจัดสร้างโรงงานแห่งใหม่ใกล้ๆกับที่เดิมนะครับบนเนื้อที่
อืม
25 ไร่ โดย
โอ้
โรงงานแห่งนี้เราก็ไปจดทะเบียนเป็นเขต free zone
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเฟสที่หนึ่งใกล้คิดว่าคาดว่าจะใกล้เสร็จในเร็วๆวันนี้นะครับก็เปิดใช้บางส่วนในปลายปีแน่นอน
ค่ะ โอ
คือในส่วน
อืม้
free zone trade ของ BM เนี่ยหรือ BM Free Zone Trade เนี่ยก็จะผลิตสินค้าเพื่อส่งออก
อืม
แล้วเราคงไม่ได้พึ่งพิงสินค้าเพียงตัวเดียวที่เราส่งไปในขณะนี้เราคงเพิ่มสินค้าตัวอื่นๆด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
อันนี้ก็ยังไม่ได้ประมาณการเอาไว้ในยอดที่เราจะขยับไปในอนาคตนะครับอาจจะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
บางส่วนมันเกิด ขึ้นภายในปีนี้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะอาจารย์คะอยากให้ฉายภาพนิดนึงถ้าเกิดว่าตัวโรงงานที่
อืม
free zone เนี่ยมีการ เดินเครื่องได้แล้วยอดส่งออกของเรามันจะเป็นยังไงจะมีสินค้าเพิ่มอีก กี่ผลิตภัณฑ์กี่ SKU เราจะไปเจาะตรงไหนยังไงบ้างคะ
เอาตัวเดิมก่อนนะฮะตัวเดิมก่อนเนี่ยถ้าเราอยู่ในเขต free zone เนี่ย
ค่ะ
แค่เดิมๆเนี่ยเราสามารถเพิ่มยอดการผลิตได้อีกไม่น้อยกว่า 50-100% ด้วยซ้ำไป
โอ
นะครับ
อืม้ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วเมื่ออยู่ใน free zone เนี่ยการนำเข้าวัตถุดิบต่างๆนะครับเราก็ได้รับการยกเว้นภาษีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นโดยรวมก็คือต้นทุนการผลิตจะลดลง
โอ้ค่ะ
อืม
เมื่อต้นทุนการผลิตลดลงออเดอร์ตัวสินค้าตัวนี้มันผลิตอยู่ทั้งเมืองไทยก็ยังมีส่วนหนึ่งที่เวียดนามที่จีนแน่นอนด้วยคุณภาพของไทยนี่ก็อยู่ในชั้นแนวหน้านะครับจากคำบอกว่าของลูกค้าของเรานะครับและถ้าต้นทุนเรา
อืม ค่ะ อืม
control ได้แน่นอนออเดอร์ก็ต้องเทมาที่เรามากขึ้นอันนี้
อืม
ค่ะ
แค่สินค้าตัวเดิมนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันก็ยังมีสินค้ากลุ่มในกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับที่ BM เองกำลังทำงานต้นแบบอยู่ทำงานส่งไปให้เขา ตรวจสอบอยู่ว่าได้มาตรฐานตามที่กำหนดไหมอีก 2-3 ตัวกำลังจ่ออยู่นะครับก็แน่นอนถ้าเสร็จทันเราก็คงไปอยู่ในที่ใหม่อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่ามันมีทิศทางที่มันไปได้สวยนะครับ
อืม
อืมค่ะประเมินในส่วนของตลาดการส่งออกเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์
คือเราตั้งใจไว้ว่าเราจะพัฒนาสินค้าในการผลิตเพื่อส่งออกเนี่ยให้มีมูลค่า 50% ของมูลค่าการค้าเราทั้งหมด
ค่ะค่ะ
อืม
นะครับก็ส่วนหนึ่งเพื่อเราที่จะได้ สามารถที่จะไป ขอบัตรทองเกี่ยวกับผู้ส่งออกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ได้สิทธิภาษีในการคืนภาษีต่างๆได้เร็วขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะงั้นข้อกำหนดต่างๆในส่วนของการสนับสนุนจากภาครัฐเนี่ยเราก็พยายามทำให้ถึงเป้าหมายตรงนั้นให้ได้ดังนั้นเป้า
ค่ะ
อืม
หมายที่เราจะตั้งไว้ภายในปลายปีหน้าคือเราทำยอดส่งออกให้ได้ถึง 50% ของมูลค่าการค้าทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
อืม
อืมค่ะในแง่ของตัวการขนส่งนะคะตู้คอนเทนเนอร์ตอนนี้กลับมาเป็นปกติแล้วหรือยังคะ
ก็โดยรวมๆเนี่ยถือว่าเป็นปกติแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับยอดที่โตขึ้นเมื่อเทียบก่อนหน้านี้ถือว่ามันจะเรียกปกติหรือเปล่าอาจจะมากกว่าปกติ ดีขึ้นเยอะมากใช่ไหมครับ
<laughs> ดีค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะเราขายเป็นราคา FOB เรื่องนี้ทางลูกค้าเราเขาก็เป็นคนจัดการเองนะ
ค่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็แต่มันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยสมัยก่อนก็จะตามเที่ยวเรือตามปกตินะครับตั้งแต่มีวิกฤตเรื่องเรือเรื่องคอนเทนเนอร์ก็จะ
ค่ะ
ค่ะ
มีกระบวนการขนส่งที่เขาเรียกว่าไปเช่าเรือชาร์เตอร์มา
ค่ะ
ค่ะ
นะครับไปเช่าเหมาลำเรือมาแล้วก็
อ๋อ หมอลำอืม
ขนสินค้าไปทีล็อตเดียวใหญ่ๆอันนี้ก็ทำให้พฤติกรรมของ
ค่ะ
BM ต้องปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างพอสมควรเช่นการผลิตแทนที่ผลิตวันต่อวันได้จำนวนนี้ส่งได้ทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ต่ออย่างต่อเนื่องก็จะมีการผลิตสต็อกให้ได้จำนวนมากๆอย่างเมื่อ2 เดือนที่แล้วเนี่ยมา3
ค่ะ
วันโหลด50 ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย
ค่ะค่ะ
หมายความว่าเราก็ต้องเก็บให้ได้สินค้า50 ตู้คอนเทนเนอร์ในช่วงเวลาก่อนที่เรือจะเข้าอย่างนี้เป็นต้น
โอ้ก็เร่งผลิตเลยใช่ไหมคะ
นะครับ มันเร่งผลิตก็ มันผลิตเขาเรียกผลิตเก็บไม่เรียกเร่งผลิต
อืม
อืม
ผลิตให้ได้จำนวน50 ตู้คอนเทนเนอร์นะเราต้องให้ได้ตามนั้นเก็บไปทุกวันทุกวันพอเรือเข้ามาตู้เข้ามาต้องโหลดสินค้าเสร็จภายใน3
ค่ะ
วัน 4 วันเป็นต้นเนี่ย เพราะงั้นก็ต้องทำของสินค้าเก็บไว้
ค่ะ
อืม
ดังนั้นในเขต
อืม
free zone ที่เราจะตั้งอยู่เนี่ยก็จะมาตอบโจทย์เรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้คือการปรับเปลี่ยนในสินค้าที่เราเคยขนส่งในอดีตนะครับ
ค่ะ
มาปัจจุบันนี้จะมีประเด็นนี้เกิดขึ้นนะครับ
อืมอ่ะดีเลย
มัน ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับแต่ได้รวมๆมาว่า มันได้ถ้าเราพูดถึงมูลค่าการค้ามันเป็นข้อดีแน่นอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมค่ะพูดถึงเรื่องต้นทุนหน่อยค่ะอาจารย์ตอนนี้ทิศทางราคาเหล็กเป็นยังไงบ้างแล้วส่งผลต่อการผลิตของเราหรือไม่อย่างไร
โอ้ตอนนี้ราคาเหล็กก็ยอมรับราคาตลาดโลกก็ลงมาแรงมากนะครับเหลือ 600 กว่าเหรียญต่อตันใช่ไหมครับนะฮะเมืองไทยก็ลงแรงมาเหมือนกันแต่อาจจะแรงไม่เท่าต่างประเทศอาจจะมีสต็อกเก่าจากซัพพลายเออร์ทั้งหลายนะเก็บอยู่นะครับเพราะไอ้ตรงนี้ก็คือในเรื่องของงานผลิตขายในประเทศ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีส่วนดีด้วยนะครับเพราะว่าลูกค้าเราหลายรายก็จบราคาเราก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเรื่องต้นทุนตอนนั้นแต่เรามาผลิตในช่วงนี้แน่นอนอันนี้ส่งก็คือเราได้ส่วนต่างของต้นทุนที่มันดีขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างว่านะฮะไอ้ช่วงที่เหล็กราคาสูงออเดอร์ใหญ่ๆที่ลูกค้าในประเทศเราก็ยังไม่ได้เปิดมา
ค่ะ
เพราะก็เปิดเท่าที่จำเป็นใช่ไหมฮะนะอันนี้ก็คือทำให้มันไม่ได้ปิดบวกมากมันบวกอยู่แล้วแหละแต่มันไม่ได้มาก
อืม
มากประกอบกับว่าที่ผ่านมาโปรเจกต์ใหญ่ๆของบ้านเรามันก็ยังมีไม่ได้มากเหมือนก่อนหน้านี้นะครับแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยยอดขายกลุ่มขายผู้รับเหมาเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับเดิมนะครับจากข้อมูลที่ผ่านมา 6-7 เดือนเนี่ยนะครับก็อยู่
ค่ะ
ค่ะ
50% ของเป้าที่เราตั้งไว้ซึ่งมันก็เป็นไปตามแผนนะครับแต่สำหรับการส่งออกเนี่ยก็
ค่ะ
จริงๆสินค้าเหล็กราคาลงมันก็ช่วยเราได้เยอะแต่เป็นการบริหารในช่วงที่เราเจรจากันราคาใหม่ราคาเก่าต้นทุนใหม่ต้นทุนเก่าอันนี้ต้องใช้ทักษะในการบริหารนะครับเพราะว่าสินค้ากลุ่มนี้ไม่ได้คุยกันราคาทั้งปี
อืมค่ะ
อืม
เขาคุยเป็นรายเดือนรายไตรมาส
อ๋อ
ค่ะ
อย่าง
ค่ะ
ล็อตนี้เราต้องส่งให้ได้200ตู้คอนเทนเนอร์ภายในเดือนหน้าใช่ไหมครับก็โชคดีหน่อยว่าเราได้ราคาที่ตอนเหล็กราคาสูง
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันเหล็กเราทยอยซื้อมาเราจองไปแล้วส่วนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับจองไปแล้วส่วนหนึ่งด้วยราคาก่อนหน้านี้แล้วก็ราคาใหม่ที่เข้ามาอันนี้เราได้ส่วนต่างแต่แน่นอนสำหรับ200ตู้คอนเทนเนอร์ต่อไปเขาก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเหล็กราคาลงแล้วนะเราต้องลงตามโครงสร้างที่เราตกลงกันไว้
อืม อืม
แต่ถึงอย่างไรแต่โดยภาพรวมเนี่ยก็มีผลดีต่อผู้ประกอบการที่ใช้วัตถุดิบโดยเฉพาะกลุ่มเหล็กเป็นวัตถุดิบตั้งต้นนะครับในโดยภาพรวมนะครับลงมาใช้ได้พอสมควรนะครับ
ค่ะค่ะโอเค
ทำเหล็กอย่างเดียวเรื่องทองแดงสังกะสีอลูมิเนียมก็ลงหมดนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
ภาพรวมนะคะภาพรวมของ BM ปีนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ผ่านมา7เดือนแล้วเดี๋ยวจะมีการประกาศงบของ Q2 ด้วยภาพรวมของปีนี้เรามองเป็นยังไงบ้างเห็นว่าจะมีการปรับเป้าหมายด้วย
ไอ้ปรับเป้าหมายเนี่ยมันมีความคิดเกิดมาจากว่าเรามีสินค้าที่เราพัฒนาขึ้นมาในกลุ่ม EV ทั้งหลายเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สินค้ากลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ถูกประมาณการไว้ในยอดขายประจำปี
อืม
2565 ตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับเราประมาณการไว้ที่ 1,300 ล้านนะครับสำหรับยอดขายของ BM ซึ่งไม่รวมไอ้กลุ่ม EV
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเราไม่รวมกลุ่ม EV เนี่ยในยอดขายเนี่ยเราก็เป็นไปตามเป้าเลยก็เชื่อคาดว่ามันจะปิดได้ ตามเป้าที่เราวางไว้นะครับโดยตรง 10-20% ตอนนี้มันเกิน
ค่ะ
10% มาแล้วนะครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีส่วนที่เราที่จะปรับก็คือหมายความว่าตอนนี้เราเริ่มรับรู้รายได้เกี่ยวกับเรื่องการประกอบแบตเตอรี่ลิเธียม
อืม อืม
เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมหลายประเภทเช่นพวกรถกอล์ฟนะฮะพวกรถฟอร์คลิฟต์หรือจะใช้เป็น
ค่ะ อืม อืม
Energy Server อะไรทำนองนี้นะครับเดี๋ยวว่ากลุ่มยานยนต์เนี่ยก็จะมีการตอบรับที่ดีรวมทั้งกลุ่มมอเตอร์ไซค์ด้วยที่มาพัฒนาเป็นมอเตอร์ไซค์แบบ
ค่ะ ค่ะ
swapping นะครับที่มีตู้ชาร์จจอดปั๊บเอาแบตเตอรี่ในรถออกเสียบเอาแบตเตอรี่ใหม่ใส่ทันทีอะไรทำนองนี้อันนี้
อืม
ค่ะ
ก็อยู่ในช่วงที่เราเริ่มมีออเดอร์เข้ามาเริ่มพัฒนาขึ้นมารวมทั้งตู้ charger สำหรับงาน swapping แบตเตอรี่สำหรับจักรยานยนต์ด้วยอันนี้ก็ไม่อยู่ในแผนซึ่งถ้าเราคิดว่าถ้ามันโตได้เร็วภายใน
ค่ะ
Q4 นี้ฮะก่อนจะเราจะรับรู้ก่อนรู้หน้าแล้วว่ามันจะเป็นยังไงก็จะมีการปรับตัวเลขนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแต่โดย
อืม
อ๋อ
รวมแล้วเราคิดว่าอาจจะทำยอดขายให้เซอร์ไพรส์ให้นักลงทุนได้ดูดีกว่าแทนที่จะไปปรับ
<laughs> ค่ะ
อ๋อ
แบบนั้นนะครับ
โอเคยังไงก็รอติดตามสุดท้ายค่ะ
อืม
อยากให้ทางอาจารย์นะคะฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก
ครับ
BM มากขึ้นค่ะ
คือถ้าท่านนักลงทุนเนี่ยได้มอง BM เนี่ยเป็นหุ้นที่มันมีความแข็งแรงแข็งแกร่งในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของการทำกำไรและยอดขายและในเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศไทยผมมีความมั่นใจว่า BM เนี่ยก็จะเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นที่หมายตาของนักลงทุนทั้งรายใหญ่รายเล็กรายย่อยได้จากนี้ไปในอนาคตนะครับแล้วผมเองกับทีมงานนะโดยเฉพาะกรรมการทุกท่านเนี่ยก็พยายามจะผลักดันกระบวนการผลิตของ BM เนี่ยให้เทียบชั้นเป็นบริษัทที่มันสามารถตอบโจทย์ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคไม่ใช่ทั้งกลุ่มที่เป็นอุตสาหกรรมการผลิตด้วยกันหรือกลุ่มรับเหมาเรายังมุ่งสู่เข้าสู่ครัวเรือนด้วยเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของไทยเราดีขึ้นอันนี้นั่นเองนะครับถ้าเราทำได้เราจะเกิดมีแนวร่วมพันธมิตรเราสินค้ากลุ่มประเภทนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็มั่นใจว่ากลุ่มอุตสาหกรรมผลิตในบ้านเราเนี่ยก็จะมีทิศทางที่สดใสต่อไปโดยเฉพาะกลุ่มที่จดทะเบียนในตลาด mai หรือในตลาด SET ก็ตามแต่นะครับอันนี้ขอฝากนักลงทุนไปด้วยครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า BM ก็น่าจะเป็นบริษัทหนึ่งในดวงใจของนักลงทุนได้ อย่างนี้ไปในอนาคตนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่มนต์ในรายการตะลุมบอล
อ่า
mai ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณพิมลคุณบอลนะครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทางบ้านเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ